ความยั่งยืนยั่งยืนแปลว่าไกลๆไม่ได้แปลว่าใกล้ๆยั่งยืนแปลว่าอีกร้อยปีนะครับนะเราอาจจะนะหลายคนไม่อยู่ในโลกนี้แล้วแต่เราจะต้องพัฒนานะครับโลกและสังคมปัจจุบันให้พร้อมสำหรับรุ่นลูกเรารุ่นหลานเรานะครับสามารถนะครับมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพการเรียนนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตบนผืนโลกนี้ได้เกิดจากนะครับนะคนรุ่นเก่าๆที่สร้างไว้นั่นคือต้นแบบของมหาวิทยาลัยแห่งความยั่งยืนครับ
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับได้กลับมาที่นี่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมเรียนมาตั้งแต่โอ้โหปริญญาตรีนะแล้วจนจบปริญญาเอกก็ที่นี่ถามว่าทำไมวันนี้ต้องกลับมามันมีเรื่องนะสิครับเพราะล่าสุด คิว เอส World Ranking เพิ่งจัดอันดับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อันดับหนึ่งด้านความยั่งยืนมหาวิทยาลัยของไทยและได้ที่ สิบหก ของเอเชียพ่วงเข้ามาด้วยความสำเร็จนี้แน่นอนไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับวันนี้ได้โอกาสดีมากๆเลยมีโอกาสได้เจอกับท่านอธิการบดีครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัฒน์อยู่กับเราตรงนี้ด้วยแล้วนะครับคุยกับท่านกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนะทุกๆครั้งที่เรามีการจัดอันดับแล้วก็ได้รับการชื่นชมนะครับนะจากเวทีนานาชาติเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับนะการจัดอันดับหลายคนบอกว่ามันมีวิธีการจัดอันดับตั้งเยอะแยะนะครับนะซึ่งก็ขึ้นกับมาตรวัดแต่วันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือ report อันนี้นะครับถูกรายงานทั่วโลกดังนั้นเราไม่ได้ไปแค่ระดับมหาวิทยาลัยเรานำชื่อเสียงของประเทศไทยเราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วยิ่งเป็นเรื่องของการจัดอันดับมหาวิทยาลัยแห่งความยั่งยืนนั้นเป็นตัวบอกนะครับเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่า บทบาทของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับเราทำมากกว่าการศึกษาคือเป็นต้นแบบในการพัฒนาความยั่งยืนให้กับประเทศชาติครับ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดผมดู คิว เอส เขาจัด ranking เนี่ยเราก็จะชินกับการจัดความเป็นเลิศทางวิชาการเรื่องของ academic เรื่องของแต่ละสาขาวิชาที่ศึกษากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เพิ่งจะมาเห็นเรื่องของ sustainability หรือเรื่องของความยั่งยืนสัก สาม สองสาม ปีให้หลังนี่เอง
ใช่ครับ
มันแตกต่างจากของเดิมยังไงครับอาจารย์
ครับที่ผ่านมา คิว เอส Ranking ก็มีการจัดอันดับทางด้านคุณภาพการศึกษานะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้รับการจัดอันดับนะครับเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับในหลากหลายสาขาเลย
ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้นะครับมีความเป็นพิเศษมากกว่านั้นก็คือว่านะในการจัดอันดับหรือการดูในภาพรวมคุณภาพการศึกษาไม่ได้มองเรื่องของแต่ละสาขานะครับเรื่องของการเรียนการสอน นะครับการพัฒนานะบุคลากรการพัฒนานิสิตแหละนะเขามองว่าบทบาทของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีบทบาทในการสร้างความยั่งยืนมีสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างแล้วก็การจัดอันดับแบบนี้แหละครับนะทำให้นะครับไม่เพียงแต่เราได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งทางด้านการศึกษาแต่เราภูมิใจที่ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งทางด้านความยั่งยืนด้วยและความยั่งยืนที่ว่าเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของแค่สิ่งแวดล้อมแต่เพียงเดียวนะครับประกอบด้วยนะครับปัจจัยอื่นๆเป็นปัจจัยทางสังคมด้วยปัจจัยเรื่องของธรรมาภิบาลด้วยนะครับดังนั้นความยั่งยืนยั่งยืนแปลว่าไกลๆไม่ได้แปลว่าใกล้ๆยั่งยืนแปลว่าอีกร้อยปีนะครับนะเราอาจจะนะหลายคนไม่อยู่ในโลกนี้แล้วแต่เราจะต้องพัฒนานะครับโลกและสังคมปัจจุบันให้พร้อมสำหรับรุ่นลูกเรารุ่นหลานเรานะครับสามารถนะครับมีความสุขแล้วก็มีคุณภาพการเรียนนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตบนผืนโลกนี้ได้เกิดจากนะครับนะคนรุ่นเก่าๆที่สร้างไว้นั่นคือต้นแบบของมหาวิทยาลัยแห่งความยั่งยืนครับ
ครับ อ่า
ในมิตินี้นะครับเต็มร้อยนะครับนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราได้คะแนนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแปดสิบหกคะแนนกว่าๆนะครับสิ่งที่ยืนยันเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับเรามีตั้งแต่เรื่องของนวัตกรรมนะครับเรื่องของ
โอ้
carbon footprint เรามีสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมแห่งความยั่งยืน
ครับ
นะครับเรามีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ดูแลเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนแล้วก็ทุกๆนะครับนะคณะนี่นะครับเราอยากให้นิสิตนะครับนะมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรม
ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับนิสิตไม่ได้เป็นเยาวชนของประเทศไทยอยากให้เขามีจิตสำนึกในเรื่องของ global citizen นั่นแปลว่าปัญหาของโลกคือปัญหาของเรานะผมเชื่อว่าการพัฒนาทำให้คนเนี่ยนะครับ กระทำนะครับนะหรือไม่กระทำต่อสภาพแวดล้อมต้องเริ่มจากความรู้สึกนะครับเริ่มจากนะจิตสำนึกภายในที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราเรียกมันว่าการปลูกฝังเรื่องของ philanthropic spirit นะครับเป็นจิตใจของผู้ให้นะครับไม่ใช่แค่เป็นกิจกรรมนะครับรักษาสภาพแวดล้อมแต่เพียงอย่างเดียวใช่แต่ต้องทำให้รู้สึกผิดกับการที่เราทิ้งขยะนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกดีนะครับคือเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระทำที่ดีนะกิจกรรมสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยครับนะมีรูปแบบหลากหลายมากนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในทุกคณะเนื่องจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรามีหลากหลายคณะ
ประเดี๋ยวประดาวอ่า ครับ
ทั้งทางสายวิทยาศาสตร์เราจะมองว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อมักจะนึกถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ก่อนนะ พี เอ็ม สองจุดห้านะครับเรื่องของเอ่อถ้าวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับเรามีเรื่องของปลาหมอคางดำ
อ่า อ่า
นะครับพวกนี้นะครับจุฬาเนี่ยครับออกมาทุกครั้งและมีนวัตกรรมนะครับเช่นถ้าเกิดน้ำท่วม นะครับที่ภาคเหนือเราจะมีนวัตกรรมคอยนะ detect ได้ว่าจะเกิดน้ำท่วมแล้วนะเป็นการป้องกันมากกว่าแก้ไขนวัตกรรมเหล่านี้แหละครับทำให้จุฬาได้รับรางวัลนะครับเรามี tagline ง่ายๆว่าเมื่อไหร่สังคมมีปัญหาจุฬามีคำตอบตัวนี้แหละครับคือตัวยืนยันว่าเราเนี่ยครับเป็นมหาวิทยาลัยที่พัฒนาองค์ความรู้และเป็นมหาวิทยาลัยความยั่งยืนในมิติของเรื่องของ environment อย่างแท้จริงครับ ในเรื่องของความยั่งยืนทางสังคมเรามองเรื่องของมิติการอยู่ร่วมกันอย่างภราดรภาพเรื่องของสังคมเรามักจะละเลยนะครับเรื่องของการให้สิทธิความเท่าเทียมนะเรามีการปิดถนนสยามสแควร์
อ่า
นะครับเพื่อให้คนนะครับพิการได้มีโอกาสนะครับนำสินค้ามาขายเราทำให้เกษตรกรนะครับนะที่อาจจะมีรายได้น้อยได้มีโอกาสใช้พื้นที่ของสยามสแควร์ซึ่งเป็นพื้นที่ ใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครได้ด้วยนะการนำเสนอแบบนี้คือการพัฒนาสังคม
ครับ
นอกจากนั้นเราร่วมกับกระทรวงต่างๆนะครับนะเช่นนะครับมีปิดพื้นที่เพื่อแสดงถึงนะครับการต่อต้านความรุนแรง ปัญหาทางสังคมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเป็นปัญหาที่มหาวิทยาลัยสามารถมีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนานะครับและก็แก้ปัญหาสังคมได้ด้วยและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับกิจกรรมเหล่านี้จะถ่ายทอดผ่านคณาจารย์และที่สำคัญคือนิสิตนิสิตในวันนี้คือเยาวชนของประเทศไทยนะครับในเมื่อเขาได้ร่วมกิจกรรมตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเขาก็จะเติบโตไปเป็นนะคนที่มีคุณภาพและก็มีจิตสำนึกในเรื่องของการรับใช้สังคมด้วยนะปัญหาสังคมคือปัญหาเรา
ครับ
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาสังคมคือปัญหาเราเราก็จะสามารถนะครับนะใช้พลังนะใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ในใจของเราเนี่ยครับถ้าเรานึกถึงแต่ตัวเองนะครับคือใจแคบคุณเข้าไปนั่งในใจคุณนั่งได้คนเดียว
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่คุณคุณใจกว้างแปลว่าคุณจะเอาคนทั้งผืนโลกนะครับไปอยู่ในใจคุณคุณเอาคนทั้งสังคมไปอยู่ในใจคุณในใจเราไม่ใช่มีเราและก็ครอบครัวเราทั้งนั้นแต่ในใจเราต้องมีจิตสำนึกเรื่องของสังคมในเมื่อใจคนมันกว้างแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลืออยากจะตอบแทนนะครับนะสังคมที่ทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ด้วยนี่คือการสร้างกิจกรรมต่างๆโดยให้เยาวชนมีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับเป็นการพัฒนาสังคมครับ
ใจกว้าง ครับ เห็นมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจน่าจะเป็นหัวข้อแรกๆเลยของการวัดก็คือ equality ความเท่าเทียม
ใช่ครับ
นอกจากเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของคนพิการแล้วเมื่อ Pride Month เองก็มีกิจกรรมเหมือนกัน
ใช่ครับผมว่าเรื่องของ Pride Month เรื่องของ แอล จี บี ที คิว นะครับคนมองถึงการยอมรับความหลากหลายทางเพศผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของแค่การยอมรับความหลากหลายทางเพศแต่ทำให้คนเนี่ยครับยอมรับความหลากหลายของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยครับใจกว้าง
ใจกว้าง
ครับใจกว้างแปลว่าเขาสามารถชอบอะไรที่ไม่เหมือนเราก็ได้นะมันคือการฝึกทักษะนะทำให้คนเนี่ยยอมรับ ความความคิดเห็นของคนอื่นด้วย ในเมื่อเรายอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ใจเราก็จะกว้างขึ้น สมองเรากว้างขึ้น ดังนั้นนะครับการยอมรับความแตกต่างเป็นจุดเริ่มของการสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองครับ พื้นที่ทุกตารางเมตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่ได้เป็นพื้นที่ของชาวจุฬาและไม่ได้เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะจริงๆแล้วตามพระราชดำรัสนะครับ ท่านยกพื้นที่ให้นะครับเป็นพื้นที่ของประชาชนคนไทย ดังนั้นเนี่ยนะครับนะตามพระราชดำริของท่านนะครับ เราก็น้อมรับนะครับ วันนี้คืนพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับ สู่ชุมชน สู่ประชาชนคนไทย ดังนั้นพื้นที่แถวบรรทัดทองก็ดีสยามสแควร์ก็ดี ตามนโยบายและยุทธศาสตร์นะครับ การบริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็ยกพื้นที่นะครับให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของคนกรุงเทพ ส่วนมากแล้วนะครับคำว่าธรรมาภิบาลคือจริยธรรมนะครับคือความเสมอภาคและที่สำคัญคือนะครับการดูแลคนนะครับโดยมีความโปร่งใส ความโปร่งใสแปลว่าทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับนะข้อมูลที่ว่าแปลว่านะครับข้อมูลเช่นนะถ้าเกิดวันนี้นะครับในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมีการดำเนินงานมีการบริหารงานนะครับเราทำด้วยหลักการธรรมาภิบาล แปลว่านะทุกท่านเนี่ยครับสามารถนะครับขอข้อมูลนะที่คิดว่านะครับนะ ข้อมูลที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตได้ เช่นคุณไปสมัครสอบทำไมเราถึงสอบไม่ได้ทำไมเราถึงสอบได้นะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับแต่เป็นข้อมูลส่วนตัวของคนคนนั้นนะครับแล้วก็การบริหารโดยความโปร่งใสโดยใช้หลักนะครับนะมีหลักการชัดเจนไม่ได้ใช้ subjective ไม่ได้ใช้เรื่องของอารมณ์ เหล่านี้นะครับเป็นหลักการของธรรมาภิบาล พวกนี้นะครับเราอาจจะมองเรื่องของเป็นเรื่องของการใช้มาตรวัดนะครับที่แตกต่างกันแต่ละบุคคล ซึ่งเราไม่ได้ใช้อันนั้นนะครับเราใช้มาตรวัดนะครับที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเห็นได้ชัดเจนความโปร่งใสนะครับ transparency คือหัวใจของการสร้าง governance นะแม้วันนี้โลกจะเปลี่ยนไปเรื่องของ artificial intelligence มีเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ นะครับก็จะวัดได้นะหาข้อมูลได้ทันทีอย่างที่
อย่างที่บอกมาพิมพ์นิดเดียวก็อ่า
อย่างที่ครับแป๊บเดียวออกหมดเลยครับ นั่นเราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับแต่สิ่งที่ชนะปัญญาประดิษฐ์ได้คือปัญญาที่ไม่ประดิษฐ์ปัญญาที่เกิดจากคนคนหนึ่งนี่แหละครับเป็นปัญญาที่แท้จริง ดังนั้นหน้าที่ของ เอ ไอ คือการรวบรวมข้อมูล แต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับเราฉลาดมากพอนะเราก็สามารถเอาข้อมูลมาใช้ได้ และข้อมูลเหล่านี้ต้องมีธรรมาภิบาลด้วย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เลยพัฒนา Generative เอ ไอ ด้วยตัวเอง วันนี้หลายคนอาจจะใช้นะหลายๆตัวเลยนะครับนะที่เป็นของต่างชาติแต่วันนี้เราพัฒนาจุฬาจีนี่ขึ้นมา
ครับ อ่า
เป็น เอ ไอ ของเราเอง และตัว Governance ของเราเนี่ยครับนะเราจะดึงนวัตกรรมให้เข้ากับ Governance ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเข้าไปใน
ครับ
เอ ไอ เราพิมพ์คำว่าอะไรเขาก็จะตอบหมด แต่ในจุฬาจีนี่ของเรา ถ้าเรานะไปพิมพ์คำว่า how to create bomb สมมติจะสร้างระเบิดยังไงนะถ้าเกิด เอ ไอ อันอื่นตอบหมด แต่ของเราไม่ตอบครับ นั่นแหละครับคือความหมายว่า ChatGPT นะครับจะตอบได้หมด แต่ของเรานะครับเราบอกว่าไม่ตอบนะครับ แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรจะกระทำด้วย
อ่า
ดังนั้นเราจะไม่นำเสนอแค่ information
อ่า
เราไม่นำเสนอแค่ระดับข้อมูลแต่เราให้ advice
มันก็จะมี ethical issue เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ครับ เราจะมี ethical เอ ไอ ของเราด้วย
อ่า
และนั่นแหละครับคือผมถึงบอกว่าวันนี้ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงยังไง เราต้องสามารถ control นวัตกรรมของเรา
อือฮึ
เอาอยู่ให้ได้ครับ
อ่า วันนี้เราเป็นอันดับหนึ่งของไทยแล้ว เราเป็นอันดับที่ สิบหก ของเอเชียแล้วแผนในอนาคตมันต้องไม่หยุดยั้งถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เรามีอะไรที่เตรียมนำเสนอในปี สองพันยี่สิบหก
วันนี้นะครับเราไม่เคยมองว่าเราเป็นอันดับหนึ่งประเทศไทย เรามองว่าเราเป็นอันดับ สิบหก ของเอเชีย วันนี้นะครับเราไม่เคย benchmark กับนะครับมหาวิทยาลัยด้วยกัน ผมเชื่อว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทยต่างหากนะสิ่งที่เราทำในปีนี้นะครับเราต้องดีกว่า เหมือนเราเดินเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ เราวิ่งไปเรื่อยๆ เรานึกว่านะเราชนะนะครับประเทศต่างๆ วันนี้เราไม่ได้เลยครับ ต่อให้เราวิ่งแค่ไหนนะครับ ถ้าคนอื่นวิ่งเร็วกว่าเราก็แพ้ วันนี้เราเดินไม่ได้ เราวิ่งไม่ได้ เราต้องกระโดดครับ
ครับ
นะการกระโดดเนี่ยทำให้สมมติว่าคุณเดินหนึ่งไปถึงสิบคุณเดินทีละก้าวคุณเดินสิบครั้ง
ครับ
ถ้าคุณกระโดดนะครับหนึ่งไปถึงห้า ห้าถึงสิบคุณสองครั้ง
อ่า
วันนี้เราต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่สุด ดังนั้นในปีหน้านะครับ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่สุดนะ การจัดอันดับที่เราได้ที่หนึ่ง เราต้องถอดรหัสว่าเราได้เพราะอะไร ความสำเร็จที่เกิดจากการฟลุกเกิดครั้งเดียวนะครับ แต่ความสำเร็จที่จะเกิด repeated success ได้เกิดจากการวางแผน เพราะฉะนั้นการวางแผนรู้ว่าเราสำเร็จเพราะอะไร นั่นต่างหากครับที่จะทำให้เราสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับนะความล้มเหลวก็เช่นกัน การพลาดไม่เป็นไรแต่ห้ามพลาดซ้ำดังนั้นวันนี้นะครับเราเชื่อว่าปีหน้าเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดดมากขึ้น เพราะเราได้ถอดรหัสบทเรียนของเรามาพอสมควร และปีหน้าเราอยากจะเป็นมหาลัยแห่งความยั่งยืน ติดอันดับ top สิบ ของเอเชียครับ วันนี้นะเป็นเครื่องยืนยันว่านะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของประเทศไทยเราสู้ต่างชาติได้นะครับและนั่นคือนะสปิริตนะครับนั่นคือวิญญาณนะครับที่นะเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับตัวแทนของประเทศไทยที่ก้าวสู่ระดับนานาชาติและความไม่เหมือนของเราเพราะเราไม่เหมือนคือคุณภาพระดับโลกอยู่แค่กรุงเทพนะครับความสุขคุณภาพการศึกษาอยู่แค่ปากซอยอยู่แค่ซอยสยามสแควร์เท่านั้นเอง